สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเซลล์ธนะนะครับ วันนี้นะครับเซลล์ธนะจะพารีวิวรถระดับผู้บริหารนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Camry 2.0G นะครับ คันนี้ปี 2017 ครับ ราคาต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เบาๆเลยครับ 649,000 บาทนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ ตอนนี้รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สภาพดิบๆเลยนะครับ คือแต่ว่าเบาะเนี่ยช่างได้ถอดออกไปซักแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวพาชมข้างในแล้วไม่มีเบาะคนขับคนนั่งไม่ต้องตกใจไปครับ เบาะได้เหมือนเดิมแน่นอนครับ ดูจากสีเบาะด้านหลังได้เลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นที่นิยมในตลาดมากเลยนะครับ คือลงคลิปหรือว่าทางบริษัทนะครับ เอารถมา Camry นี่จะเป็นคันระดับต้นๆเลยนะครับ ที่คนเข้ามาจองกับพวกพี่ๆเซลล์ท่านอื่น หรือว่าเซลล์ท่านอื่นขายออกไวนะครับ กับ Fortuner นะครับ เป็น 2 รุ่น เดี๋ยวนี้นะครับจะพามาชมกันว่าคันนี้649,000 บาท ได้อะไรกันไปบ้าง เดิมแท้แค่ไหนไปดูกันครับ เดี๋ยวมาชมกันที่จุดแรกเลยดีกว่าครับ มาชมกันที่ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ระบบดิสเบรกนะครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับ แบบนี้เลย ก็คือสภาพเดิมๆสวยๆออกไปก็ยังใช้งานได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ แบบนี้เลยสวยๆมาก คือรถพร้อมใช้งานนะครับ เดิมๆไม่เคยชนนะครับ รถน่าจะเป็นรถปลดระวางอยู่แล้วนะครับคันนี้เอาเดี๋ยวมาชมกันที่ด้านหน้านะครับช่วงด้านหน้านะครับ ก็ มาชมกันที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นแบบ ขีดยาวชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยาวไปถึงไฟ หน้าด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ แบบนี้แล้วก็ตรงส่วนปลายฝากระโปรงนะครับ มี ขีดชุบโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็สวยๆ โฉบเฉี่ยวนะครับ ก็ดูดีมีดีไซน์พร้อมกับกระจังหน้าเลยนะครับ มาชมกันที่ ไฟตัดหมอกนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ส่วนขอบของไฟตัดหมอกนั้นก็มีดีไซน์ชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับรถอันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะครับ ด้านหน้าสองฝั่ง แบบนี้เลยนะครับ มีมาให้แล้ว ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ มีไฟ daytime running light มาให้แล้วนะครับ แบบนี้เลย สวยๆเงาๆนะครับขับขี่กลางคืนสว่างจ้าแน่นอนนะครับ Toyota Camry ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขับไปทางไหนใครก็เห็นนะครับ ก็มาดูกันที่สัญลักษณ์ Toyota VVTi IV นะครับ หรือ VVTi IW นะครับ ผมพูดผิดนะครับ ผมเป็นสัญลักษณ์เครื่องนะครับ ยังติดอยู่ดี สีทางตัวรถนะครับ ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีรอยแบบขูดอะไรเลยนะครับ ไม่มีรอยเบียดรถสีสวยๆยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆเพิ่งเข้าสต็อกมานะครับ มาชมกันที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบพับไฟฟ้าอยู่เลยครับ ดีไซน์ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อมนะครับ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ จะพามาชมกันที่กระจกนะครับ กระจกก็ยังมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่เหมือนทุกคลิปที่ผมให้ดูนะครับ แสดงว่ากระจกแท้กระจกเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าแอบเปลี่ยนกระจกมาให้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมกันที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะมีดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็มีขีดของชุบโครเมียมให้แบบนี้นะครับ ยาวไปถึงฝากระโปรงรถตัดไปถึงไฟเลี้ยวอีกด้านข้างนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย ชมสัญลักษณ์ Camry นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ รอยเดิมจากการใช้งานจริง แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยอยู่ด้านหลังของ Camry นะครับ ทะเบียนนะครับ 2กท 9993 นะครับตอง 9 แล้วก็ลงท้ายด้วย 3 นะครับ ลองเอาไปคำนวณเลขดูว่ามงคลดีแค่ไหนนะครับ สัญลักษณ์ 2.0G ก็ยังอยู่นะครับ แบบนี้เลยมีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้ 4 ตัวนะครับ แบบนี้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าเซ็นเซอร์จะร้องช้าร้องใกล้เกินไปนะครับ ปลอดภัยมากนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ ก็ด้านหลังนะครับ เปิดให้ดูนะครับว่า ห้องเก็บของด้านหลังนะครับ วัสดุอุปกรณ์ยังใหม่อยู่นะครับ ไม่เปื้อนมาก ไม่เปื้อนฝุ่น ไม่ยุ่ยจากการขนของวางแล้วใส่แล้ว ใช้งานหนักนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวพาชมตรงนี้เลย ที่เก็บของนะครับ ยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับอุปกรณ์วัสดุยางสำรองนะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานราคา 649,000 บาท บอกไว้ตรงนี้ว่าทุกอย่างพร้อมครบแบบนี้ลดราคานี้นะครับ ขนาดใหญ่ระดับผู้บริหารคุ้มจริง ๆ นะครับ ไปซื้อป้ายแดงอาจจะได้อีโคคาร์นะครับ แต่ซื้อมือสองได้คันนี้เลยครับ Toyota Camry 2.0G นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เขาแถมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้านหลังแล้วแบบนี้นะครับ เวลาเบรกก็ชัดเจนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต่อด้านในนะครับ ต้องบอกไว้เหมือนเช่นเคยนะครับเมื่อกี้เลยว่าด้านในเบาะคนนั่งกับคนขับ เราถอดไปซักนะครับ คือสภาพรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมดูที่คอนโซลนะครับ คอนโซลด้านข้าง ก็เป็นแบบนี้เลย ต้องบอกว่าคอนโซลรถนั้นมีดีไซน์เป็นสีดำตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับ ต้องบอกแบบนี้อาจจะมีเขาเรียกอะไรสีขาวเล็มๆไปบ้าง ก็คือให้มันดูสปอร์ตนะครับ แบบนี้เลยครับคอนโซลนะครับ ตัดด้วยสีไม้แบบนี้นะครับ ก็ระบบไฟฟ้าพับกระจกบังคับมองข้างแบบนี้นะครับ อันนี้ที่พับกระจกข้างนะครับ ก็กันรถลื่นแบบนี้นะครับ ใช้ได้ปุ่ม Engine Start นะครับ ต้องบอกพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ แบบนี้เลย สภาพพวงมาลัยอาจจะโล้นนิดนึงก็คือตามสภาพการใช้งานจริงบอกเลยรถเดิมรถแท้ไม่มีย้อมแมวนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 ต้นๆนะครับ ก็คือสภาพก็ยังโอเครถสภาพนี้นะครับ ชมคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็มีลายเส้นนะครับ ผ้าตัดกับทางคอนโซลหน้ารถสวยๆนะครับเขาเก็บงานมาดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ แบบนี้เลยคอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับ มีไม้ตัดแบบนี้นะครับ มาชมกันตรงนี้นะครับ ก็นะครับนาฬิกาดิจิตอลนะครับแอร์เครื่องเสียงนะครับเขารองรับ AUX USB อยู่แล้วนะครับ รุ่นแบบนี้นะครับ Data ข้อมูลมาพร้อมนะครับ ก็เบาะก็แบบนี้เลยนะครับ เบาะที่พักมือ อยากให้ผมดู ผมจะให้ดูเบาะนะครับ เบาะรถนะครับ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ จะให้ดูเบาะหลังนะครับ เพราะว่าเบาะหน้าเราถอดไปซักอยู่นะครับ ก็เป็นแบบนี้เบาะก็ยังไม่เก่านะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ นี่เป็นแบบเขาเรียกเนียนๆสีน้ำตาลเนียนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องหน้ารถกันสักนิดนะครับ ก่อนจากกัน ไปชมห้องเครื่องหน้ารถนิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับลืมนำเสนอไปนะครับสำหรับกระจก TOYOTA CAMRY นะครับ รุ่นต่อไปนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เวลามีรถมาใกล้นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆ แล้วเรามองไม่เห็นนะครับ กระจกมันจะเตือนนะครับ แบบนี้เลยเป็นระบบจากจานดาวเทียมนะครับ รอบรถ พาชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลย สวัสดี ภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมห้องเครื่องสะอาดเอี่ยม ไม่มีรอยเยิ้ม ไม่มีเครื่องเสียเครื่องพังจากการใช้งานหนักนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่เม็ดน็อตฝากระโปรงต่างๆก่อนนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดโช้คเม็ดอะไรยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี้เดิมๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ ฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วัน หรือท่านใดอยากเป็นหนี้อยากเป็นสิน โทรมาครับ ผมสนองให้แน่นอนครับ ผมดันทุกเคสนะครับ แค่โทรมาคุยกันก่อนนะครับ ก่อนที่น้องคันนี้จะออกไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ น้องณนะครับ สวัสดีครับ